ไปให้ครับ
อ่า
ของป้า
ผมจะมาเล่าเรื่องหัวกะโหลกอันนี้ กับอันนี้ ถ้าเป็นคนทั่วไปอ่ะ ผมเชื่อเลยว่ากลัว และจะหลอน นะครับ ยิ่งถ้าคุณอยู่บ้านคนเดียว บังเอิญผมอ่ะเคยเล่นดนตรีไทยตั้งแต่8ปี จนถึง11ปี4ปีตอนเด็กๆเล่นดนตรีไทยในงานศพ แล้วมันจะมีศาลาอยู่2ศาลาศาลาที่อยู่ด้านใน กว้างใหญ่ชั้นเดียว เวลาจะเข้าห้องน้ำมันจะมีหม้อไหใหญ่ๆ ปิดฝาไว้ มีอยู่ 2หม้อ
แล้วก็เอามาตี
มีอยู่2หม้อ
เอามา
แล้วในนั้นตอนเด็กๆผม8ขวบผมก็เดินผ่านผมตอนแรกก็ไม่รู้ว่าอะไร จนผมก็เริ่มสงสัย นะ ก็ไม่มีใครมาบอกว่าห้ามยุ่งนะห้ามอะไรแต่เขาก็จะมีพูดอ่ะอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง มีผู้ใหญ่บางคนก็จะพูดเหมือนกันว่า คือเขาบางคนก็ไม่รู้แต่บางคนรู้ บางคนก็เริ่มบอกว่าอ๋อเป็นปู่ย่า ผมก็เฮ้ยเดินผ่านตั้งหลายอาทิตย์ อันนี้เป็นกระดูกเหรอ แล้วก็เริ่มจะคิดว่าแกตายยังไง แกอะไรยังไงแต่พอบอกว่าเป็นปู่ย่าอารมณ์ประมาณว่า อบอุ่นใจว่าปู่กับย่าคงจะใจดี ช่วงหนึ่ง ผมก็ ให้เพื่อนยืนรอไปเข้าห้องน้ำด้วยกัน กลัวผู้ใหญ่หรือพระจะว่า ผมก็ค่อยๆเปิดฝาไหเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็มองดูโอ้โห แทบจะทุกส่วนของร่างกายอยู่ในหม้อเนี่ยแหละ
ไม่ร้องเพลงด้วยอ่ะพี่โชค
จะมีอยู่2หม้อ
พี่โชค
ฮะ
วันหลังร้องเพลงด้วยนะวันหลังอ่ะเปิดหม้อไม่มีข้าวสุกเปิด
เพลงอะไร
ร้องเพลงเปิดหม้อไม่มีข้าว
ตอนนี้ก็ปรากฏว่า ผ่านไปอีกระยะหนึ่ง มันเริ่มมีความหลอน เดินเดินผ่าน มีเสียงใครเรียก เดินเดินผ่านเอ๊ะเสียงใครคุยกัน เป็นเหมือนเสียงผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเหมือนเสียงแก่ๆ หันไป ไม่มีอะไร ก็ไม่ได้อุปทาน ตอนนี้เริ่มมานึก หรือว่าเสียง มาจากหม้อไหนี้ ความหลอนเริ่มเพิ่มขึ้นเมื่อตอนมืดๆเพราะเราไม่รู้ไงตายยังไงอะไรยังไงตอนแรกไม่มีใครบอก ก็เกิดเป็นศพเฮี้ยนศพอะไรต่ออะไรใช่ไหมตายโหงเนี่ยก็ผมเป็นเด็กผมก็กลัวนะ แต่พอได้เจอพระถามนะหลวงพี่หลวงพี่พระอาจารย์ครับ ศพเนี่ย เขาหลอกคนไหมเขาดุไหม ท่านก็บอกโอ้เป็นปู่ย่าใจดีใจดี เราไม่หลอกใครหรอกนะ แต่มีบางคืนบางช่วงใน4 ปีเนี่ยที่ผมเดินผ่านแล้วผม เจอคุณย่าและคุณปู่ ยืน แต่ไม่ถึงกับเห็นนานหลายหลายเป็นนาทีหรืออะไรมันจะเห็นช่วงแวบๆไม่กี่วินะครับผม นานสุดก็น่าจะเคยลองนับสักประมาณ 20-30 วิได้ หรือ20 วิโดยประมาณ ตอนนี้ในความที่
แอดมาได้นะเนี่ยที่
นะ
แอปเขียวอะพี่โชคเนี่ย
ชื่ออะไรตัวเลขแอปเขียวตัวเลขนะครับ
ตัวเลขอะพี่ เนี่ยตัว เนี่ย เนี่ยพี่ add มาได้นะครับอยากได้ add มาเลยนะครับ
น้องตูนน้องตูนให้พี่
ครับ
เดี๋ยวให้คุณชัยแอดไป
ไปเนี่ย รับไปแล้ว พี่รับไปแล้วแต่เธอไม่ตอบมา
<laughs>
เออ
ก็สุดท้าย กระดูกของปู่กับย่าเนี่ย พอถึงช่วงหนึ่งก็มาแบบแนบแน่นสนิทชิดเชื้อ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ผ่านไปประมาณ3 ปีได้ งานศพของ คุณลุงหรือคุณป้าท่านหนึ่งมาจัด เอาเวรกันละดิ เป็นตระกูลเหมือนสัปเหร่อ แล้วเขาก็บอกว่าในไหเนี่ยเป็นปู่ย่าของเขาเอง แล้วมันมีคนหนึ่ง ดื่มเหล้าขี้เมา แล้วก็ชอบแกล้งคนแกล้งเด็ก มันไปยกมาทั้งไหเลยแล้วมันก็หยิบหัวกะโหลกกระดูกแขนขามาวางไว้ข้างๆผมซึ่งนั่งเล่นดนตรีไทยอยู่ ก็มีทั้งกะโหลกมีทุกส่วนเนี่ยนะครับแล้วมันก็เอามาหลอกผมเอามาโยนใส่ผมนั่งอยู่มันมาโยนใส่ตัก แต่ผมก็ไม่บอกอะไรมันว่าผมก็ไม่ได้กลัวหรอกเพราะว่าตอนที่ผมเดินเข้าห้องน้ำหลายปีเนี่ยผมก็จะมีทดสอบจิตตัวเองว่าก็ยกมือครับปู่ย่าขอลองจับดูหน่อยผมอยากจะฝึกกำลังใจ นะผมก็ล้วงหยิบขึ้นมาดูหัวกะโหลกดูอะไร คือผมเด็กๆนะผมชั้นประถมแต่ผมก็กล้าหยิบแล้ว นะ แต่ มันมีอีกงานหนึ่งที่เล่นดนตรีไทยใน ไม่รู้ว่าอำเภออะไรแต่ใกล้นครปฐมเนี่ย อาจจะต่างจังหวัดไม่ใช่นครปฐมผมจำไม่ได้นะมันนานมาก40 กว่าปี ศาลาเนี่ยมันจะยกลอยมีชั้นล่างแล้วก็เดินบันไดขึ้นไป ระหว่างเล่นดนตรีไทยแล้วก็ช่วงพักช่วงเล่นมันจะมีเสียงคนพูดแบบดังกังวาน และชอบหัวเราะ เสียงหัวเราะจะนำมาก่อน <laughs> โอ้เหงาจังเหงาจัง โอ้เดี๋ยวมาหาคนคุยหน่อยหาเพื่อนคุยหน่อย มาทำอะไรในศาลากันโอ้ดีใจดีใจ ศพที่ผมเห็นเนี่ย มันมาเป็นโครงกระดูกเหมือนดาดาดา เหมือนที่นักศึกษาแพทย์ ดูโครงกระดูกเอาไว้เรียนเลยอย่างนั้นเลยแต่เดินได้เลย ปากก็ขยับขยับขยับตามเสียงที่เขาพูด ผมเห็นตอนแรกผมก็ตกใจนะ ตกใจ ช่วงที่เขามามันจะเป็นช่วงแบบเริ่มมืดอะเริ่มมืดอะ ผมเจออย่างเงี้ยประมาณ2 วัน แล้วเล่นที่วัดเนี่ย ประมาณ 2-3 ครั้งที่ได้วนเวียนกลับไป ครั้งแรกที่ไปเจอประมาณ 2-3 วัน เวลา โครงกระดูกเดินได้พูดได้เนี่ย ก็เหมือนคนเพียงแต่ไม่มีเนื้อ เขาเดินไปทักใครเนี่ย เขาก็จะบอกว่าเอ๊ะทำไมมันไม่มีใครคุยด้วยเลย ถามอะไรไม่ตอบ บังเอิญผมชอบทำสมาธิสมัยเด็กๆผมก็พุทโธพุทโธ จนจิตมันรวมและคงจะ อาจจะมีบุญมีกรรมกับโครงกระดูกคุณลุงท่านนี้ ผมเห็นแล้วผมก็สงสารเขานะ แต่ตอนแรกก็จะกลัวเหมือนกัน ลองถามเพื่อนถามอะไรว่าเห็นไหม ไม่มีใครเห็นผมเห็นอยู่คนเดียว สุดท้ายผมก็ไม่ถามเพื่อนเพราะว่าหลายๆครั้งมันจะบอกว่าผมบ้าผมคิดไปเอง แต่สิ่งที่เห็นนี่มันเห็นจริงๆนะ เหมือนคุณออกจากบ้านแล้วเจอคนเนี่ยผมก็เห็นโครงกระดูกหรือผีอย่างเนี้ยเหมือนเห็นเหมือนมีวัตถุมีมวลสารมีสสารในตัวตนนะครับ ปรากฏช่วงหนึ่งผมเห็นผมก็สงสาร ผมก็ แผ่บุญ แล้วก็กลัวไงว่าเวลาเขาเดินมาใกล้ๆวงเนี่ยกลัวเขาจะยื่นมือทำร้ายอะไรผมเปล่าความเป็นเด็กมันก็คิดได้นะ ปรากฏพอถึงจุดหนึ่งแกก็เดินของแกนะ ตอนนี้ผมก็มองว่าเอ๊ะทำไมไม่มาทักผมบ้างผมเป็นเด็กผมอยากคุยเนี่ยเพราะผมเห็นแล้วก็ได้ยินเสียงที่แกคุยกับคนนั้นคนนี้ แล้วแกก็จะพูดเสมอว่าจะฟังเพลงอะไรเดี๋ยวเปิดให้ฟัง แกเป็นดีเจหรือมัคคทายก ในตอนที่มีชีวิตอยู่ครับผม คงจะช่วยงานวัดอะแล้วพอตายปุ๊บเหมือนจิตผูกพัน แต่ก็อันนี้คือศพเดียวในชีวิตเลยที่เป็นโครงกระดูกตั้งแต่หัว ก็คล้ายๆอย่างเงี้ย ยันขาเท้าเป็นกระดูกหมดเลย แปลกมากมีอยู่จริง พอโตมามันมีเรื่องสิงหะไกรภพอะไอ้ที่น้าผีอะ ผมเห็นก่อนที่มันจะมีละคร นะ พอเห็นก็ก็ตลกดีมันทำให้ผมนึกถึงตอนเด็กๆที่ผมไปเจอโครงกระดูกวัดนั้น แล้ว จุดหนึ่งที่ผมก็นั่งร้องไห้ เขาอย่างนี้นะ ใครมาใครมาเนี่ยเขาเดินไปทักทุกคนเลยอยากคุยกับทุกคนอารมณ์ดีแล้วเขาก็จะเหมือนร้องไห้แล้วก็เสียใจเขาพูดทำนองว่า ทำไมไม่มีใครคุยด้วยเลย เหงาจัง เศร้า เอ๊ะทำไมพวกนี้ไม่คุยกับลุง พอผมเห็นอย่างนี้ ตอนแรกผมก็คิดเอ๊ะจะบอกแกดีไหม แล้วแกจะได้ยินเสียงผมไหม แล้วเมื่อได้ยินแล้วแกจะทำอะไรผมไหม ผมก็เลยตัดสินใจเข้าสมาธิแล้วก็ส่งกระแสจิตไปแล้วก็พูดไปด้วย ลุงลุง ตอนแรกยังไม่ได้ยิน ยังไม่รับรู้ตอนนี้ผมก็สวดมนต์อธิษฐานขอ เบื้องบนเบื้องอะไรต่ออะไรบอกท่านยมบาลนิรยบาลอะไรต่ออะไร แล้วก็บอกว่า ผมอยากจะบอกให้ลุงเขารู้ ว่าเขาตายไปนานแล้ว ไอ้ที่คนอื่นไม่คุยด้วยเพราะเขามองไม่เห็น และคุณลุงอยู่ในสภาวะแบบเป็นโครงกระดูก นะ ครั้งแรกอ่ะผมไม่ได้เอากระจกไปแต่พอผมกลับบ้านวัดเนี่ยเป็นวัดที่ไปเล่นแล้วก็กลับบ้าน พอ ใช่เคยเล่าแล้วพอผมไป ก็ปรากฏว่าครั้งที่สองผมเตรียมกระจกไปด้วย พอเตรียมกระจกไปปุ๊บครั้งที่สองผมก็เรียกคุณลุง ลุงลุง แกก็ให้ไอ้หนูเอ้า ไอ้มีอะไร ผมก็ลุงลุงไม่งงอ่ะ ลุงคุยกับใครต่อใครที่เป็นผู้ใหญ่ใครต่อใครเนี่ย เขาไม่คุยกับลุงเลยลุงไม่งงตัวเองหรือ ลุงก็เหมือนงงๆอยู่ นะเพราะแกคิดว่าตัวของแกยังเป็นคนอยู่นะครับ สุดท้าย ผมก็ลุงคอยดูนี่นะ ผมก็คิดว่าถ้าแกเดินไปทางอื่นเสียก่อน แกจะไม่ได้เห็น ผมรีบเอากระจกที่ เอาไว้เก็บไว้ในกระเป๋า รีบขึ้นมาอย่างเร็วแล้วก็ส่องหน้าแกให้แกมอง และให้แกดูว่าหน้าแกเนี่ยเป็นกระดูก นะครับ แกก็ตกใจเหมือนกันนะว่าเอ้ย แล้วแกก็เหมือนร้องลั่นศาลา พอผมว่าเนี่ยคือลุง แกก็ปฏิเสธนะแกก็บอกว่าไม่ใช่ เอ้ยลุงไม่ใช่เป็นหัวกะโหลกผีงี้ไม่ใช่ลุงไม่ใช่ลุง เอ็งอะไรของเอ็งอะไรเงี้ยแกก็โวยวายเดินไปเดินมา ไม่ยอมรับสภาพ นะครับ สิ่งที่ผมทำได้ก็คืออุทิศแผ่ส่วนบุญให้ แล้วก็ได้แต่บอกว่าลุง ลุงไปผุดไปเกิดเถอะ ถ้าลุงยังมัวแต่ มาเดินหาคนที่มาในงานศพ แล้วลุงก็อยากคุยด้วยอย่างเงี้ยลุงไม่ได้คุยกับใครหรอกเพราะเขามองลุงไม่เห็น นะครับ ส่วนหัวกะโหลกนี้ก็ห่างเหินมานานหัวกะโหลกแรกเนี่ยตอนผมซื้อมาเนี่ย กลัวนะไม่ใช่ไม่กลัวนะมันรู้สึกหลอนๆเหมือนกัน และอันเนี้ย จะเหมือนจริงมากกว่าเหมือนสีกะโหลกคนไทยออกเหลืองๆตอนแรกเลยผมเลือกเนี่ยผมไม่เอาอันนี้เลยนะ ผมเอาสีขาวๆ มันจะได้แบบไม่เหมือนจริง แต่พอตอนนี้เล่ามา8 เดือนก็เหมือนใครบอกอยากไปเก็บศพ คุณต้องฝึกความกล้าไปเจอบ่อยๆทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวคุณก็มีความกล้าขึ้นมาเอง แต่สำหรับผม
ของผมพาไปให้
เรื่องศพเรื่องอะไรผมไม่ขอยุ่งนะครับผม นะครับ
ทำไมอ่ะพี่โชค
เพราะว่าผมอยู่นั่งเล่นดนตรีข้างศพมา4
ไปกับผมไหม
ปีผมเจอมาเกือบ200ศพก็ ไม่อยากเจออีกแล้ว มันสลดหดหู่วังเวง
อ่า
วิเวกวิเวงโหวง เหมือนน้องตูนนุ่งสโลงไม่ใส่กางเกงใน
พี่โชคเหมือนพี่โชคเหมือนผมมาก
เปรียบเทียบเห็นภาพพจน์ไหม อันนี้เป็นความรู้สึกทางใจ
พี่โชคเหมือนผมมากผม
นะ
ใช่ไงพี่
สารภาพมาดีๆว่าไม่มีตังค์ซื้อกางเกงในใช่ไหม หรือว่าใส่แล้วยังไม่ได้ซัก
โอ้ย โอ้
<laughs> ส่วนอันที่สองเนี่ยกะโหลกที่สองเนี่ยก็ หลังจากมา8 เดือนก็รู้สึกว่า จิตผมก็คิดว่าไม่กลัว ก็เลยบอกวันนั้นแล้วน้องจอมแจมก็บอกว่าอ้าวมาเดี๋ยวหนูเป็นสปอนเซอร์ก็เลือกมาแต่วันนี้ก่อนเข้าบ้านมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมน้องตูนลองทายสิทุกคนลองทายสิเกิดอะไรขึ้น
บอกว่าอยากไปฮะ อยากตั้งชื่อเป็นพี่จอมแจ่มหรือเปล่าพี่โชค
ตัวได้
ก็ ขนส่ง มาส่งที่หน้าบ้านโทรมาบอกก่อน ผมออกไปรับ ช่วงที่ถ่ายรูปกำลังจ่ายเงิน ฝนลงปอยๆเฉยเลย มันต้องมาลงตอนนี้ทำไมแล้วผมก็มายืนหน้าบ้านแล้วผมก็นะโมตัสสะอะระหังสัมมาแล้วผมก็สวดบทอิติปิโสบทสวดแบบบูชาแบบพระธาตุเพื่อเป็นมงคลแล้วก็บอกว่า อย่าให้มีสิ่งไม่ดีตามเข้าบ้านแล้วก็บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง ก่อนที่จะเข้าบ้านฝนเริ่มหนักมากขึ้นพอเข้ามาในบ้านปุ๊บ
งูเหรอ่ะพี่โชคงูเห่า
อืมงูเหรอทำไมมันขู่ฟองงั้นนะ
<laughs> งูเห่า
ขอให้ฟังให้เป็นฝนนะครับฝนครับ
อ๋อโอเคพี่
มันตกหนักมากเลยประมาณสัก15 นาทีหรือ20 นาที ผมก็คุยกับอากงตีกับน้องหยามอากงตีบอกว่าโอ้เป็นสิริมงคลถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี เดี๋ยวคงจะถูกรางวัลหวยลอตเตอรี่ และแล้วก็ถูกกิน
ถูกและ ถูกและ
ไม่เกี่ยวกับผม ไม่เกี่ยวกับผมนะผมไม่รู้เรื่องผมนอนนา
น้องตูนฝากเบิร์ดกะโหลก1 ทีน้องจ๋อมแจมฝากเบิร์ดกะโหลกกี่ทีคุณป้อมและคนอื่นพิมพ์ได้นะฝากเบิร์ดกะโหลกกี่ที
เออ เอา
แม่
ไม่เกี่ยว
รัวๆเลยเอารัวๆเลยอะเอาแบบไม่
รัวๆใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับผมนะ
ต้องนับเลยเอารัวๆเลย
อะ
โอ้ยโอ้ยอย่าทำเขาอย่าทำเขาไม่พี่โชคอย่าทำเขา
น้องตูนเอฟเฟกต์ร้องด้วยร้องเจ็บปวด
อย่าจำ พี่จอมจันเจ็บไหมพี่จอมจันเจ็บไหม
ไอ้หลุด
จอมอย่าวิ่ง
พี่จอมจันเจ็บ พี่จอมจันเจ็บไหม
เอา
อย่าทำจอมอย่างนี้ อย่าพี่โชคอย่าทำจอม
หัวร่วงเลย
เปิดกะโหลก
ไม่เกี่ยวกับผมนะ
อย่าทำจอมอย่าทำจอม
พี่โทเรื่องหวยไม่เกี่ยวกับผมนะ
นี่ ถ้าโกรธผมนะคืนนี้ไปเบิร์ดน้องตูนคืนได้ครับอนุญาต
ผมไม่รู้เรื่อง ไปหาพี่จอมแจมก่อนค่อยมาหาผม
เขายิ้มแล้วพี่โชค
เฮ้ยไม่มาหรอกเอาแม่ลูกกัน
เขายิ้มแล้วเห็นไหมอ่ะ
อืม
อ๋อแม่ลูกกันอ๋อเขาสั่งได้ใช่ไหม
เขายิ้มเลยอ่ะ
สั่งได้ใช่ไหมคุณป้อม
เขาสั่งได้แม่ลูกกัน
เขายิ้มเลยเห็นไหมน่ะ
นะเขายิ้มด้วยแล้วพอบอกพี่ป้อมนะพอบอกแม่ลูกกันเขายิ้มเลย
เขาบอกเบิร์ดกันเลย
เขาเริ่มหิวแล้วเขาบอกว่าทักหลังไม่ได้เริ่มหิวแล้ว ต้องการปัจจัยเยอะๆเลี้ยงเจ้าของบ้าน เดี๋ยวเจ้าของบ้าน
เดี๋ยวดูพี่มะนาวหวานนี่ว่าเข้ามาจะเป็นไงบ้างพี่มะนาวหวานอ่ะอัดไปเยอะอะ
วัน
คุณมะนาวหวานน่าจะ
ศุกร์หน้ามีงาน
เจ็บช้ำกับ
เจ็บหนัก
คุณโจ้ไปแล้ว
พี่มะนาวหวานเจ็บหนัก
ไม่น่าเลย
<laughs> ไม่เกี่ยวกับผมนะ
จริงๆช่องผมเนี่ยนะ ช่องผมเนี่ยบางครั้ง
จริงๆอ่ะ
บอกแอดมินบอกว่าผมอยากจะพิมพ์คำว่างดใบหวย นะแล้วก็อยากจะพิมพ์ว่าถ้าแน่จริงถึงอนุญาต
โดนไปเยอะ
ให้ซื้อให้บอก
ของป้อมก็โดนไปเยอะ
แล้วก็อยากจะวงเล็บอีกว่าถ้าไม่ออก มึงมาจ่ายเงินคืนด้วย <laughs> ดีไหมบอกอย่างนี้ดีไหม
โดนไปเยอะ
แต่กลัวตอจะไม่
ไม่เกี่ยว
โดนไปหนัก
ให้ลง เนี่ยไอ้ตรงที่เชิญเล่าเรื่องผีเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับผม
แล้ว
ไม่เกี่ยวกับผมนะ
ก็บอกว่าแล้วถ้าไม่ออกตัวนั้นนอกจากคืนเงินเราแล้วก็ห้ามเข้ามาห้องเราอีก
โอ้โหเนรเทศเลยเนรเทศเลย
นะ ไม่ใช่แบบนี้ไม่กล้าให้เลย
อักเลยกระอักเลย
เห็นไหม ยังไม่โผล่มาเลยเห็นไหม เดี๋ยวดูก่อนเผื่อแอบฟังอยู่
กระอักเลือดแล้ว
อ่ะ
ฟังอยู่
เลย
ไม่เกี่ยว
ไม่กล้าเข้ามาขาสั่น
อ่ะ พี่ พี่โทไม่เกี่ยวกับผมนะผมนอนนา
ฟังทางนี้ คนที่ทำเงินลงทุน FC ช่องผีหาย ชื่อโจ
อัก
มาปรากฏตัวด่วน เดี๋ยวน้องตูนจะจับลงหม้อไปถ่วงน้ำพระโขนง
เอาเงินมาคืน
เมื่อวานก็เจอ
ให้เลขมาเป็นพรวนไม่ใกล้เคียงเลย
แล้วมาเป็น
ไม่เกี่ยวกับผมเออเออ
ตายซะเหอะ
มาเป็นแผงเลย
ไม่เกี่ยวกับผมนะ ผมไม่รู้เรื่อง
ตอนแรกผมก็จะไม่ซื้อเพิ่มแล้วก็เลยตามไปด้วย
อืม เลือดไปอีก
มาเป็นแผงเลยอ่ะโอ้โห
รู้ไหมนั่นนะค่าก๋วยเตี๋ยวหลายวันเลยนะ
โดนไปเยอะของป้อมก็โดนไปเยอะ
เออ บอกแล้วไม่ใช่บอกว่าทำเป็นกลุ่มไม่เชื่อ
ก็
โดนไปเยอะ
ไม่ใช่ถ้าเราอยากจะใบ้ให้ใครหรือเราให้ใครให้เป็นส่วนตัวทักไปส่วนตัวเลยไม่ต้องมาให้ในนี้ไม่งั้นเขาบาดเจ็บกันเยอะ
แล้วลองคิดนะแล้วก็มาบอกอีกว่าพิมพ์มาว่า เห็นจริงๆ <laughs> กุมารมาให้โชคผมท้าวเวสสุวรรณมาให้โชค
อยากให้ใครก็ทักส่วนตัวไปเลยดีกว่า
เวรจริงๆตอนนี้ผมรู้แล้วว่าเขา
อะไรนะอะไรนะ
อุปทานเขาไม่ได้เห็นจริงจริงไหม
ของพี่ป้อมเขาก็บอกว่าพี่ป้อมจะได้โชคใหญ่เลยโดนไปเยอะเลยโดนไปเยอะ
หลอกโอ
โดน
เลย
โดนหลังเวอร์เลย
ตอนนี้คาดว่าหนีไปฟินแลนด์แล้วตอนนี้ออกนอกประเทศแล้วไปฟินแลนด์
ได้เยอะได้เยอะนี่คืออะไรได้เสียเยอะ
<laughs>
นะ
น้องจ๋อมจะชวนไปเกาหลีไหม
ต่อไปต่อไป
บอบอบอบต้องมาบอต้องมา
น้องตูนบอกอย่าให้เห็น
เออพี่จอม
เกาหลีเกาหลีผีเยอะแล้วเกาหลีผีเยอะแล้วไม่ต้องมา
นะเดี๋ยวจับมัดผ้าขาวใช่ไหมน้องตูน
ใช่แล้ว ไม่เกี่ยวกับผมนะผมบอกแล้ว
แต่ลองคิดให้ดีนะผมเตือนแล้วนะผมจะพูดทำนองว่าเอ๊ะ ที่ให้ผมวันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เลขที่เขาพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยมันมี2ตัว3ตัวเลขรถเลขบ้านผมอ่ะมันไม่เหมือนกันเลยแต่ละคนแล้วผมก็เตือนเห็นไหมว่าก็อย่าบอกคุณกัลยาเลยว่าอย่าไปซื้อเยอะเพราะว่าเลขมันให้มาเนี่ยมันไม่ตรงกันสักคน
ใช่ อ่าอ่า
ให้ 3
ไม่มี
โอ้ย
วันไม่เหมือนกันสักคน่
ไม่ใช
ไม่
เสียดายหวยผม
ไม่ได้เลย
เสียดายหวยผมไหม
มีใครเชื่อคุณโจ้พิมพ์หนึ่งสารภาพมาซะดีๆ <laughs>
ไม่
ป้อมเลยแหละคนแรกอ่ะ
อันนี้แหละเรียกว่า
อายพี่ก็ไม่กล้า
อืม
ผีหลอกขนานแท้ ของแท้
ของแท้ของแท้
ไปแล้ว
เออ
โดนผีหลอกของแท้
ไม่รู้นะ
พี่ป้อมเบอร์หนึ่ง
มาแล้วหนึ่ง
พี่ป้อมเบอร์หนึ่ง
มาแล้วหนึ่ง มาแล้วหนึ่ง
พี่ป้อมเบอร์หนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นหนูนะหนูไม่กล้าหนูอายไม่กล้าพิมพ์
อ่ะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้วสอง
ใครพิมพ์สารภาพบาปเดี๋ยวงวดหน้าจะถูกครับผม
เอ้
มา
มีสองอย่างไม่ถูกกินก็ถูกรางวัล
อะไรแล้วแล้วก็ ไม่ใช่มาบ้านผมอีกแล้วใช่ไหม ต่อไปอ่ะงวดหน้ามาบ้านผมอีกแล้วใช่ไหม
และช่องผมนะใครมาเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เห็นผีใบหวยแล้วไม่ถูกเนี่ยผมจะไม่ให้ใบต่อไปเลยนะ ยังโผล่มาแอบใบอย่างนี้ผมบล็อกแต่ว่าอันนี้ถ้าโผล่มาเมื่อไหร่ เดี๋ยวบล็อกเลย ใครช่วยคุยแทนผมหน่อยเดี๋ยวผมจะหาชื่อเขาตอนนี้เขา หลบซ่อนตัวอยู่เดี๋ยวพิมพ์แล้วอาจจะขึ้นแล้วเดี๋ยวจะบล็อกแล้ว
เขาอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ไม่อยู่คุณน้องจอมช่วยพูดเล่าอะไรไปก็ได้เกี่ยวกับผีที่เกาหลี
ไม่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 เอาให้ตูนพูดเก่งให้ตูนเล่า
อ่ะ